ผู้ชมข้ามไปดูอีกชายแดนหนึ่งนะขึ้นไปทางเหนือค่ะการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังต่อต้านในจังหวัดเมียวดีก็คือการต่อสู้ของฝั่งบ้านเขาเนี่ยแหละแต่ว่ามันอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบ้านเราค่ะตอนนี้เนี่ยเขายังปะทะกันอย่างต่อเนื่องกระสุนปืนคอไม่ทราบฝ่ายตกมาที่ฝั่งไทยบ้านเราบ้านเรือนเสียหายค่ะทางด้านแม่ทัพภาคที่3ก็ส่งสิ่งของไปปลอบขวัญประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะ พลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่3พร้อมด้วยนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปที่พื้นที่บ้านแม่โกนเมนหมู่4ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปมอบสิ่งของปลอบขวัญให้กับประชาชนค่ะหลังเกิดการปะทะกันอย่างหนักระหว่างทหารพม่าและกองกำลังฝ่ายต่อต้านและมีกระสุนปืนคอไม่ทราบขนาดตกลงมาที่ฝั่งไทยบ้านเราส่งผลให้หลังคาบ้านเรือนประชาชนเสียหาย5หลังคาเรือนรวมไปถึงผนังโบสถ์ของวัดห้วยมหาวงศ์และรถยนต์อีก1คันด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่ทางการไทยก็ได้ให้ความช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนและจัดกำลังลาดตระเวนดูแลอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนตลอดแนวชายแดนอย่างเข้มงวด แม่ทัพภาคที่3เปิดเผยนะคะว่าจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักตั้งแต่การทำหนังสือแจ้งเตือนและมีการยิงกระสุนควันส่งสัญญาณเตือนไปยังฝั่งเมียนมาเพื่อขอให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้กระทบต่อประชาชนไทยพร้อมยืนยันความพร้อมในการพูดคุยกับฝ่ายต่างๆในเมียนมาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้รับรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรเกี่ยวกับเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาในพื้นที่อำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทยสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการรักษาอธิปไตยและปกป้องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรจึงได้ดำเนินการตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังโดยทันทีด้วยการยิงเตือนโดยใช้อาวุธเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด120 มิลลิเมตรจำนวน1นัดโดยเล็งไปที่พื้นที่โล่งค่ะระหว่างคู่ขัดแย้งในฝั่งเมียนมาเพื่อส่งสัญญาณเตือนให้ระมัดระวังวิถีกระสุนไม่ให้ล้ำเข้ามายังราชอาณาจักรไทยกองทัพบกขอยืนยันว่ากองกำลังป้องกันชายแดนได้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมปฏิบัติการตอบโต้ทันทีหากมีการรุกล้ำอธิปไตยหรือสร้างความเสียหายต่อประชาชนชาวไทยค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาดูการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษจีนเทาค่ะ